เครื่องมือลับที่เขาขายกันเป็นหลักหมื่นนะครับวันนี้ผมเอามาแจกฟรีให้นะครับผมรู้แล้วอย่าไปบอกใครนะครับเครื่องมือตัวนี้นะครับมีชื่อว่า TMA Center Band นะครับสามารถนำไปทำกำไรได้ในทุกสินทรัพย์เลย ขั้นแรกนะครับในการใช้งานกดคำว่า Indicator นะครับถ้าในมือถือก็กดรูปบวกแล้วเลือกคำว่า Indicator นะครับพิมพ์คำว่า TMA นะครับแล้วก็ Center ED นะครับผมจะขึ้นมาเลยนะครับว่า TMA Center Band Indicator with Alert นะครับเราก็กดใช้ได้เลย ตัว Indicator นะครับจะมีหน้าตาเหมือนเป็นเส้นบนเส้นล่างแล้วก็เส้นกลางนะครับ อันนี้ผมทำการเปลี่ยนสีเขานิดหน่อยนะ เพื่อให้สะดวกต่อการดูของผม วิธีทำกำไรก็ง่ายๆเลยนะครับ เมื่อกราฟนะครับผมหลุดออกมาจากเส้นขอบนะครับ แล้วเกิดลูกศรนี้ขึ้นนะครับผมก็ให้เรานะครับมอง buy อย่างน้อยเนี่ยเขาจะกลับไปถึงเส้นกลางนะครับผมหรือว่าถ้าลูกศรเกิดขึ้นข้างบนแบบนี้นะครับก็ให้เรามอง sell เห็นไหมครับว่าจะกลับไปที่เส้นกลางนะครับเป็นอย่างน้อยนะครับ ถ้าจะให้แนะนำเทคนิคเพิ่มเติมนะครับ แนะนำว่าให้เล่นตามเทรนด์นะ อย่างเช่น กรณีนี้นะครับผมเขาเป็นขาลงใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่าลูกศรด้านบนแล้วเราเล่นตามเนี่ย เราก็จะ run กำไรได้เรื่อยๆเลยนะ แต่ถ้าใครจะเล่นสั้นสวนเทรนด์เหมือนตรงนี้ก็ไม่ผิดนะครับ ก็สามารถทำได้ อย่างน้อยเนี่ยเขาจะกลับไปที่เส้นกลาง เพราะควรระวังนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณจะเข้าออเดอร์นะครับ อย่าเพิ่งเข้าตอนที่ลูกศรเกิดขึ้นนะครับ ให้รอเข้าแท่งต่อไปนะครับที่ลูกศรเกิด เพราะว่าถ้าเกิดว่าแท่งที่ลูกศรมันเกิดขึ้นมาเนี่ยยังไม่จบนะครับ มันมีโอกาสที่ลูกศรเนี่ยมันจะหายไปได้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นถ้าจะเอาชัวร์เนี่ยรอเข้าหลังจากแท่งที่ลูกศรขึ้นเนี่ยจบแล้วนะครับ แล้วค่อยเข้าแท่งต่อไปก็จะชัวร์ที่สุดครับ ลอง backtest ย้อนหลังดูนะครับเนี่ยเห็นไหมครับว่าแต่ละช็อตเนี่ยได้กำไรมากขนาดไหนนะครับทุกครั้งที่เกิดลูกศรขึ้นเนี่ยอย่างน้อยกลับไปเส้นกลางเนี่ยแทบจะตลอดเลยนะครับ win rate สูงมาก ยิ่งถ้าเอาไปใช้ร่วมกับความรู้ในการเทรดเนี่ยยิ่งได้จุดเข้าที่แม่นขึ้นไปอีกครับผมก็ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ ถ้าใครอยากได้เทคนิคดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามหรือเข้าไปดูเทคนิคเพิ่มเติมในช่องได้นะครับ